ได้ครับ เดี๋ยวรบกวนลุงเซ็นตรงนี้นิดนึงนะครับ
อ่ะเสร็จแล้วซื้อหมด
ครับเซ็นหมดเลย โอ้
โอ้
สวยมากอ่ะ
อันนี้แบบที่พี่อยากได้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
เออ นั่นดิ เฮ้ย นี่มันแบบทำเลที่พี่อยากได้เลยอ่ะ
กว้างมากเลยอะพี่ งั้น ตอนนี้เราจะไปติดต่อใครได้พี่
ลองไปถามบ้านหลังนี้ไหม
อ๋อ ผมว่าเขาน่าจะรู้จักคนแถวนี้อยู่นะ
ลุง
ลุงครับ
ลุงครับ
เอ้ยโอ้ย
ลุงใจเย็นๆก่อน
โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ลุงเป็นไรไหมครับ
โอเค โอเคครับ โอเค
ลุงหน้ามืด
อ๋อ
ลุงหน้ามืดพอดีมันร้อน
โอเค โอเค
ลุงเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรขอบใจมากนะหนูหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปนั่งในร่มก่อนครับลุง
มา
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเออ
เดี๋ยวผมช่วยพยุงครับ
โอ้ย
โอเค
หมดแรงเดี๋ยวนะขอยืนแป๊บหนึ่งลุงหน้ามืด
โอเค โอเค
อ่า พอได้ละ
ครับ
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่ง
เข้าไปนะครับลุง
เออ
นี่ลุงดีขึ้นหรือยังครับ
อืม พอได้หนุ่ม
แล้วลุงไม่มีลูกมีหลาน คอยดูแลเลยเหรอครับ
ลุงอยู่ตัวคนเดียว อยู่เนี่ยบ้านนอกมาตั้งหลายสิบปีแล้ว หนังสือหนังหาก็ไม่ได้เรียนหรอกทำนาอย่างนี้แหละ เนี่ยนางลุงหมดเลยเนี่ย เนี่ยสุดโน่นเลยเนี่ย
แปลงนี้ก็ที่นาลุงเหรอครับ
หมด
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
อยู่มาตั้งหลายสิบปีแล้ว หนังสือหนังหาไม่ได้เรียนหรอกเพราะมัวแต่ทำนาเนี่ยตั้งแต่เด็กแล้ว
แล้วทำคนเดียวไหวเหรอครับเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวมีเพื่อนบ้านมาช่วย เขาเรียกมาลงแขกกันไง มาช่วยกันข้าวมาได้ก็แบ่งไป
แล้วอย่างนี้ลุงมี plan จะขายที่บ้างไหมอะครับ
โอ้ยใครจะไม่มาซื้ออยู่ไกลบ้านนอกงี้
อืม
คงไม่มีใครซื้อมั้ง ถ้ามีก็ไม่แน่จะขายอยู่นะ
งั้นเดี๋ยวพวกผมขอตัวไปคุยธุระกันแป๊บนึงนะครับลุง
เอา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 เดี๋ยวลุงนั่งพักแป๊บนึง
ไปนะครับ
เฮ้ยคุยอะไร
ที่ดินแปลงนี้แหละ เราต้องเอามาให้ได้
ทำไมอ่ะ
เอ้า ก็เราอยากได้ทำเลแถวนี้อยู่แล้วไง
ก็รู้ว่าอยากได้แต่ ลุงเขาไม่ขาย
แล้วไม่ได้ยินเหรอ ลุงเขาบอกว่าเขาไม่เขาอ่านหนังสือไม่ออกไง
แล้วแกจะทำไงอ่ะ
อ่านหนังสือไม่ออกเท่ากับว่าเราทำสัญญาแบบไหนก็ได้
เฮ้ยนั่นมันเรื่องผิดกฎหมายนะเว้ยแกจะหลอกทำสัญญากับเขาเหรอ เฮ้ยแบบนี้ฉันไม่เอาด้วยนะเว้ย
แต่ถ้าแกเอาด้วยอ่ะ ฉันยกหนี้ให้หมดเลย
แกหมายถึงห้าแสนของฉันเหรอ
อืม แกดูดิ ทำเลแถวเนี้ย ทำอะไรอีกก็ได้
แต่
อย่ามาทำเป็นคนดีหน่อยเลย เดี๋ยวจัดการเอง ยุคนี้สมัยนี้ใครก็อยากรวยกันทั้งนั้นอะ
เฮ้ย เฮ้ยคิดดีแล้วเหรอวะ
เดี๋ยวจะเอาสัญญาซื้อขายที่ดินใบนี้แหละไปให้ลุงเซ็น
จริงเหรอ
เออ จริงอยู่วะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่สงสารลุงเขาเหรอวะ
ลุงครับ
อืม
พวกผมรู้แล้วนะครับ ว่าจะช่วยลุงยังไง
ช่วยลุงได้นะ ช่วยอะไรอ่ะ
คือพวกผมอะครับ รับซื้อข้าวร่วมกับโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนะครับ
ช่วยลุงแน่นะ
แน่สิครับลุง
โอ้ลุงดีใจมากเลยอ่ะ
พวกผมจะซื้อข้าวลุงทั้งหมดเลย
โอ้ ซื้อหมดจริงๆเลยนะ
จริงสิครับลุง
ลุงขายของไม่ได้เลยอ่ะบางทีอ่ะมาโดนกดราคาบางทีมีคนมาซื้อแล้วกดราคาลุงอ่ะ
ผมโชคดีมากๆเลยนะครับที่เจอลุงวันนี้อะครับ
ลุงก็โชคดี
<laughs>
ซื้อลุงให้หมดเลยนะ
ได้ครับ แต่ว่ามีเอกสารนิดหน่อยครับให้ลุงเซ็นแบบที่เดียวเองครับ
เซ็นเลยแต่ต้องซื้อลุงหมดนะ
ได้ ได้สิครับลุง ตรงนี้
ถ้าเซ็นแล้วซื้อลุงเลยใช่ไหม
เออลุงครับแต่ว่า เออคือ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเซ็นตัวนี้ไปแล้วครับ มันอาจจะต้องมีสำเนาอะไรนิดหน่อย ใช่ครับ
สำเนาอะไรอ่ะ
สำเนา สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ลุงมี
ได้ครับ
ลุงมี เอาไปถ่ายลุงก็แล้วกัน
ได้ครับลุง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วย
แต่เซ็นแล้วซื้อข้าวลุงหมดเลยนะ
หมดเลยลุง เดี๋ยววันนี้ วันนี้ลุงมีข้าวป่ะครับ เดี๋ยวผมซื้อไป นิดนึงก่อนก็ได้
วันนี้ยังไม่มีแต่เดี๋ยวถ้ามันแก่แล้วมาซื้อลุงหมดเลยนะ
อ๋อ ยัง ตอนนี้ยังไม่ใช่ฤดูเกี่ยวใช่ไหมครับ
เกือบแล้วเกือบแล้วนี่ลุงกำลังหาทางขายอยู่เนี่ย
โอเคเดี๋ยว ได้ครับ เดี๋ยวรบกวนลุงเซ็นตรงนี้นิดนึงนะครับ
อ่ะเสร็จแล้วซื้อหมด
ครับ เซ็นหมดเลย ตรงนี้เลยครับลุง
นี่นะ
ครับ
ลุงเขียนหนังสือไม่ค่อยได้เขียนชื่อได้นิดหน่อยนะ
ครับ
ไม่รู้จะอ่านออกกันหรือเปล่าเนี่ย อ่ะได้แค่นี้เลยลุง
ครับพี่ ครับ ผมวันนี้เลยครับ ใช่ครับ
ครับพ่อหนุ่ม จะมาซื้อข้าวลุงแล้วเหรอ
แป๊บนึงนะครับ เอ่อ วันนี้ผมจะมาถมที่อะครับ
อ่ะถมที่อะไรที่ลุงก็จะมาซื้อข้าวลุงไง
ที่นาแปลงนี้มันเป็นของผมแล้วนะครับลุง
ของหนุ่มได้ไง ของลุงก็ลุงอยู่มาตั้งหลายสิบปีแล้ว ก็ ลุงจะมาซื้อข้าวลุงไง
ลุงครับ สัญญาที่ลุงเซ็นที่ผมบอกว่าผมจะซื้อข้าวลุงวันนั้นน่ะ
เฮ้ย
เป็นสัญญาโอนที่ดินครับ ตอนนี้ที่ดินแปลงนี้เป็นของผมแล้ว รบกวนเชิญลุงย้ายออกไปด้วยนะครับ
เอ้ยไม่ใช่มันที่ของลุง
สัญญามันถูกต้องตามกฎหมายแล้วครับลุง
ลุงขายข้าวลุงไม่ได้ขายที่
คือวันนี้ผมเตรียมคนงานมาถมที่แล้วครับลุง มันเป็นของผมแล้ว
ไอ้หนุ่ม วันก่อนขายข้าวไม่ใช่เหรอขายที่ตรงไหน
นี่ลุง ผมแจ้งจับลุงได้นะ
เขาก็แจ้งไปสิมันที่นาลุงอ่ะ ก็ลุงขายข้าวอ่ะลุงไม่ได้ขายที่อ่ะ
ลุงรีบย้ายออกไปให้เร็วที่สุดเถอะครับ
ไม่รู้ว่ามันที่นาลุง ลุงไม่ไป
เรามีเอกสารถูกต้องตามกฎหมายอะ
ก็ลุงขายข้าวลุงไม่ได้ขายที่ไง
แล้วแต่ลุงเถอะครับ ถ้าลุงจะไม่ไปอะ
ลุงไม่ไปหรอก ที่ของลุง
เสียงดังอะไรกันตาชายเสียงดังไปถึงบ้านเลย
เนี่ย ขายข้าวให้เขาแล้วเขาบอกว่าขายที่จะมายึดที่ลุง งั้นฉันจะไปแจ้งตำรวจอ่ะแกพาฉันไปส่งโรงพักหน่อยได้ไหม
แล้วแกรับเงินมาแล้วไม่ใช่หรอ
งั้นผมขอตัวไปคุยกับคนงานที่จะมาถมที่วันนี้เลยนะครับ
ยังไม่ได้เงินอะไรสักบาทเลย
อ้าว
เนี่ยหนุ่มก็มาด้วยกันเนี่ย
โอ้ไอ้พวกนี้มันสิบแปดมงกุฎเหรอมาหลอกคนแถวนี้เหรอเนี่ย
เนี่ยมาด้วยกันสองคนเนี่ย
ฮะ ตาชัยแกเสียรู้เขาแล้วแกต้องไปปรึกษาทนายแล้วแหละ ไปหาทนายปะ
ไม่ฉันจะไปฉันไม่มีเงินไปจ้างทนายหรอก
ทนายประชาชน
หนังสือฉันก็อ่านไม่ออก
ทนายประชาชนไง
ฉันไปแจ้งความตำรวจโรงพักดีกว่า
อ่าเดี๋ยวฉันไปหาทนายประชาชนให้ไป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 แก
อ่า แน่
ครับพี่ศักดิ์เหลือฉาบปูนข้างนอกครับ
มาร์ค
เอาพี่ศักดิ์สักครู่นะครับ
พี่เอาเช็คมาให้มาร์คเนี่ย พี่ขายที่ดินได้ละ
อ๋อแล้วทำไมพี่วาไม่เอาไปให้พี่เสภาเองอะครับ
อ้าวมาร์คไม่รู้เหรอว่าเสภาโดนจับไปแล้วโดนคดีฉ้อโกงที่ดินตั้งหลายที่
โดนจับแล้วเหรอครับ
ใช่งั้นมาร์คพี่ก็ฝากดูแลแทนก็แล้วกันนะพี่ไม่รู้จะไปให้ใคร นะงั้นพี่กลับก่อนนะ
ขอบคุณมากครับพี่วา สวัสดีครับลุง
แกจะมาหาฉันทำไมอีกเนี่ยไอ้คนโกง
ลุงลุง ลุงครับอย่าเพิ่งครับคือ ผมเอาเช็คมาให้นะครับลุง เช็ค
เช็คอะไรอ่ะ
เช็คที่ขายที่ดินลุงนะครับ เป็นทั้งหมด แปดล้านห้าแสนบาทถ้วนครับลุง
ฮะ แปดล้านห้าเลยเหรอ
ใช่ครับ ลุงลองดูเอกสารกันนะ
นี่เช็คจริงๆได้เงินจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
จริงครับลุง คือ
ลุงนึกว่าลุงจะเสียที่ไปเปล่าๆซะแล้ว
คือว่า
นี่เช็คขึ้นเงินได้แน่นะหนุ่ม
ครับคือว่า ผมต้องขอโทษลุงจริงๆนะครับที่ผมไม่ได้ห้ามเพื่อนวันนั้น
ไอ้คนโกงวันนั้นใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้เขาติดคุกไปแล้วครับลุง
ดีสมน้ำหน้ามันให้มันติดคุก
ผมรู้สึก ไม่ดีเลยที่มาทำแบบนี้กับลุงผมพยายามห้ามเพื่อนผมแล้วครับแต่มัน มัน มันไม่ยอมฟังผมอะครับ
ถ้ามันเถอะลุงได้เงินแล้ว ลุงก็พอใจแหละก็ถือว่าลุงขายที่ไป
ลุงครับผมขอโทษจริงๆครับ
ไม่เป็นไร ลุงให้อภัย อย่างน้อยแปดล้านห้าเนี่ยลุงก็เก็บเอาไว้ใช้ยามลุงแก่ลุงเฒ่า ลุงไม่มีลูกหลานไม่มีใครลุงอยู่คนเดียว ก็ขอขอบใจหนุ่มมากๆเลยนะที่ยังสงสารลุงนะเอาเงินมาให้ตั้งแปดล้านห้า
ไม่เป็นไรครับลุงความผิดผมเองครับ
ขอบใจมากนะหนุ่มนะ
เดี๋ยวเรื่องดำเนินการขึ้นเช็คยังไงเดี๋ยวผมพาลุงไปนะครับ
ได้ไปเดี๋ยวนี้เลยได้ไหม
ได้ครับลุง
ลุงไปแต่งตัวก่อนนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมรอข้างนอกนะครับ
ไปไปไป หมูแปดล้านห้า ลุงจะมีเงินรวยแล้วแปดล้านห้า
อายุมากอาจโดนมองเป็นคนโง่ อาวุโสอาจโดนมองว่าไร้ค่า อย่าคิดหลอกคนแก่คนชรา อย่าหลงเชื่อวาจาคนไม่ดี